ในที่สุดประเทศไทยก็มี Google Nest Mini ลำโพงอัจฉริยะจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยสักทีวู้นี่คือความร่วมมือระหว่าง True กับ Google นะครับ ให้คุณสามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยของเรา ว้าว พร้อม Google Assistant ผู้ช่วยอัจฉริยะที่ช่วยเหลืองานได้จริง ๆ ครับ ใครที่รู้จักแต่ยังไม่เคยใช้ ผมจะบอกให้ว่าใช้แล้วจะติดใจเลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ลำโพงที่เล่นเสียงเพลงอย่างเดียว แต่มีเสียงโต้ตอบเพื่อให้คุณตั้งค่าการแจ้งเตือนได้ทุกสรรพสิ่ง แถมถามทุกสิ่งจาก Google ก็มีคำตอบออกมาให้ จะรายงานสภาพอากาศ จะบอกตารางงาน จะติดต่อหรือสั่งการเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า ไอ โอ ที ในบ้านที่รองรับ Google ก็ได้สารพัดนะครับ และแน่นอนเมื่อจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย True ทำให้รองรับการใช้งานภาษาไทยด้วย ว้าว สิ่งเหล่านี้นะครับ เหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยบอกตารางงานชีวิตของคุณที่คุณคีย์ไว้หรือพิมพ์ใส่สมาร์ทโฟนไว้นั่นแหละครับ เรามาแกะกล่องรีวิวกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ มาดู Google Nest Mini นะครับ นี่เวอร์ชันที่จำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของเรานะครับ นี่ต้องยอมรับความตั้งใจนะ ที่ทำให้ Nest นี้มาถึงเมืองไทยได้ นี่คุณผู้ชมดูโว้กล่องดูดกล่องดูด สีที่แกะอยู่ตอนนี้นะครับ ชื่อสีดำ charcoal นะแต่ในประเทศไทยมีจำหน่าย สอง สีนะ ส่วนสีนี้เรียกว่าสีเทาช็อกนะครับ นี่มาดูกันเลยครับ แรกสัมผัส โอ้วางมาแบบนี้เลย เอาเป็นว่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โดยตัวเครื่องนี่จะมีด้านหน้าเหมือนเป็นผ้า แต่แท้จริงแล้วเป็นเส้นใยพลาสติกนะครับ Google เคลมว่าการผลิตนำขวดพลาสติก สอง ใบมารีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกลายเป็นผ้านี้สำหรับการผลิตต่อ หนึ่ง ตัวนะครับ นี่ปุ่มมีอะไรบ้าง นี่มีปุ่มนี้ฮะ เป็นปุ่มเปิดปิดไมค์อันนี้เพื่อ privacy คือเวลาคุณอยู่ส่วนตัวจริงๆ ไม่อยากให้ลำโพงมานั่งรับฟังคำสั่งของคุณ คุณก็ปิดไว้ได้นะครับ ในขณะที่นี่ด้านหลังนะครับ มีเจาะรูไว้เอาไว้แขวนผนังได้ ซึ่งถ้าเทียบกับ Google Home Mini ผลิตภัณฑ์ตัวก่อนหน้านี้ ไม่มีความสามารถในการแขวนผนังนะครับ ต้องวางพื้นอย่างเดียว ฉะนั้นตอนนี้ทั้งสองสีคุณสามารถจะวางพื้นหรือจะแขวนผนังก็แล้วแต่สะดวก เอาไปวางไว้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือวางไว้กับอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน ก็เลือกสีที่มันเข้ากันเข้ากัน คุณจะได้ถูกใจไงครับ ด้านในพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่มีปลั๊กนะครับ โอ้ใหญ่เหมือนกัน สายก็ให้มายาวครับ โอ้โหดูดีมากนะครับ ล็อกสายมาอย่างดิบดีนี่ดูอุปกรณ์การล็อก นี่ไม่ใช่แค่ลวดเอาไว้ล็อกนะครับทำเป็นแถบพลาสติกล็อกมานะครับ สวยงามครับ นี่นะฮะ สายค่อนข้างยาว เดี๋ยวผมให้ดูความยาวเลยแล้วกันนะครับ นี่จัดความยาวมา นี่ให้มายาวเหมือนกันนะครับ โอ้ เมตรครึ่งครับ โอ้ ค่อนข้างยาวนี่ ผมทำให้ดูเลยนี่นะฮะ แล้วก็เป็นปลั๊กหัวกลมนะครับ แต่ตัวเสียบเข้าไป อันนี้ connector เนี่ย เสียบด้านนี้อยู่ข้างๆปุ่มปิดไมค์นะฮะ pin เป็นแบบกลมแบบนี้ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันก็อาจจะต้องหาอะไหล่เฉพาะของมัน เพราะว่ามันไม่ใช่ micro ยู เอส บี หรือแม้กระทั่ง ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็ต้องเสียบไฟไว้ตลอดนะครับ เนื่องจากลำโพงตัวนี้ไม่ได้มีแบตเตอรี่เอาไว้เก็บไฟ ฉะนั้นคุณต้องเสียบไฟค้างไว้ แล้วก็เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เป็นอุปกรณ์บ้านไม่ได้พกพาไปที่ไหน ในขณะที่ในกล่องยังคงมีคู่มือมาด้วยนี่เป็นคู่มือภาษาไทยและภาษาอินโดอ่าคุณผู้ชมอย่างงนะบางทีเอ๊ะกล่องนี้เขียนรุ่นที่สองทำไมใช้คำว่า Generasi สอง อันนี้ภาษาอินโดนีเซียนะครับ ก็ถือว่า Google ทำการบ้านมาดี จำหน่ายในภูมิภาคนี้ก็มีภาษามาครบนะครับ นี่อินโดเล่ม แล้วก็ภาษาไทยของเราเล่มหนึ่งนะครับ นี่งานประกอบเนี้ยบนะครับ นี่เทียบเท่ากับงานที่ขายในตลาดสหรัฐอเมริกาเลย ผมเองเป็นแฟน Google Assistant เคยใช้อยู่ แล้วทุกวันนี้ยังใช้ Google Home Hub นะครับ รุ่นก่อนหน้า อันนี้ถือว่าเป็นรุ่น สอง จัดมาเป็น Nest Mini ในชื่อนี้เลย เพราะว่า Google ควบรวมกิจการกับ Nest ของอเมริกามาครับ ซึ่งการ setup นั้นง่ายมากเลยครับ ขอให้เรามีสมาร์ทโฟน จะ iOS หรือ Android ก็ได้ นี่ขึ้นชื่อว่า Google เขาไม่ได้บล็อกนะ ว่าห้ามใช้ iPhone เอามาลงแอป Google Home ครับ หลังจากที่คุณเสียบเจ้า Google Nest Mini นี้เข้ากับปลั๊กไฟ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตที่ลงแอปแล้วเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi มาสู่ตัวเครื่องนี้ครับ คุณสามารถเปิดแอป Google Home เพื่อล็อกอินด้วย Gmail Account ของเรา แล้วก็ตั้งค่าอุปกรณ์ใหม่ได้เลย เลือกชื่อห้องที่เราวางอุปกรณ์นี้ไว้ในบ้าน เมื่อเสร็จแล้วคุณก็นำมาเชื่อมต่อกับแอป Spotify หรือแอป YouTube Music เพื่อจะฟังเพลงให้ได้อรรถรส หรือจะกรอกเบอร์โทรศัพท์เพิ่มเข้าไปเพื่อใช้งาน Google Duo ได้ด้วยครับ setup เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าอ่าสังเกตดูนะครับว่ามีไฟ สี่ จุดนะฮะแสดงสถานะนะครับ ทะลุตัวผ้าเส้นใยพลาสติกรีไซเคิลนี้ขึ้นมา ตอนนี้ยังเป็นสีส้มอยู่ อันนี้แปลว่าผมปิดไมค์ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมพูดตัวอย่างเดี๋ยวมันจะรับทันที อยากจะบอกแบบนี้เวลาจะสั่ง Google Assistant เนี่ยมันมี สองคำเท่ๆเลย คือคำว่าโอเค Google กับอีกคำหนึ่งคือ Hey Google แน่ผมเนี่ยชอบ Hey Google มากกว่า ฉะนั้นเปิดไมค์แล้วลองสั่งกันเลยนะครับ นี่ฮะว้าว
ไมค์เปิดอีกครั้งแล้ว
Hey Google สภาพอากาศพรุ่งนี้
สำหรับพรุ่งนี้นะคะ ในกรุงเทพมหานครจะมีแดดจัดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาและต่ำสุด ยี่สิบแปด องศาค่ะ
Hey Google ปลุกฉันพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้า
โอเค ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ของพรุ่งนี้ตอน เจ็ดนาฬิกา
Hey Google ตารางงานวันนี้ล่ะ
จะมีหนึ่งรายการวันนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาคุณจะมีรับบรีฟจากครู
สุดยอดเลย Hey Google ตอนนี้ที่โตเกียวเวลากี่โมงแล้ว
เวลาที่โตเกียว โตเกียว ญี่ปุ่นขณะนี้คือ สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาที
อ้าวเอายากหน่อย Hey Google ห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินกี่บาท
ห้าสิบเก้า ดอลลาร์เท่ากับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท แปดสิบเก้า สตางค์
Hey Google เล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อยสิ
ในบริษัทแห่งหนึ่ง นักศึกษาฝึกงานถามพี่เลี้ยงว่า ชาหรือกาแฟคะ คุณพี่เลี้ยงยิ้มดีใจและตอบกลับไปว่า กาแฟ ขอบคุณค่ะ นักศึกษาฝึกงานตอบกลับว่า ผิดค่ะ ที่ถืออยู่ในมือนี้ คือชาค่ะ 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 ชาค่ะ
<laughs> จะบอกว่ามันไม่ซ้ำกันด้วยนะครับ พอเรียกเรื่องมุกตลกนี่มันก็จะพูดน้ำไหลไฟดับออกมา น่าสนใจมากแม่จะสังเกตได้ว่าไมค์ของ Google Nest Mini รับเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าในตัวเครื่องเนี่ยมันบรรจุไมค์ไว้ สาม ตัว สาม ทิศนะฉะนั้นคุณจะอยู่ไกลออกไปหน่อย คุณก็สามารถสั่งการมันรู้เรื่องนะจากระยะไกลในบ้านนะครับ เช่น Hey Google เห็นไหมมันก็ Active ขึ้นมานะครับรวมไปถึงคำพูดก็ไม่ต้องชัดมากนะครับ ไม่ต้องตะโกนใส่ตรงๆนะครับ มันก็สามารถที่จะใช้ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่มันรับเสียงคำสั่งจากคนทั้งโลกเนี่ยเอามาประมวลเป็นคำที่ถูกต้องแม่นยำพอสมควรแหละครับ แต่ไม่มีคำสั่งไหนที่ผมชอบมากเท่ากับคำสั่งนี้ครับ Hey Google เปิดเพลง Michael Jackson
โอเค จะเปิดไมเคิลแจ็คสันในสปอติฟาย
คุณภาพลำโพงของ Google Nest Mini ตัวนี้นะครับ เนื่องจากเป็นรุ่นที่ สอง ต่อยอดจาก Google Home Mini ตัวก่อน คุณภาพลำโพงดีขึ้นครับ อ่ะ ลองฟัง
The grass ain't always greener on the other side.
เบสดีขึ้นเยอะ เบสดีขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมรีก่อน ต้องบอกว่าโดยคุณภาพเบสเนี่ย ถ้าเทียบกับลำโพงในไซส์เดียวกัน ผมว่าตัวนี้เหนือกว่าค่อนข้างเห็นชัดเลยทีเดียว ในขณะที่คำสั่งเด็ดนะครับ Hey Google ปิดเพลงในอีก ยี่สิบ นาที
อีก ยี่สิบ นาทีเพลงใน Nest Mini จะหยุดนะ
อ่า นี่ ฉะนั้นเวลาใครที่จะนอนแล้วนะครับ ชอบมีเพลงขับกล่อมงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง คุณก็ไม่ต้องให้มันเปิดทั้งคืน มันก็ปิดได้ทันทีที่คุณหลับนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีตั้งเวลาได้ตามใจชอบเลยครับ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือนี่แหละการเข้าไปใกล้ๆตัวเครื่อง สังเกตดูนะครับมันจะมีแสง active ระหว่างบวกลบนะครับ ก็คือเร่งเสียงลำโพงนะครับ หรือเบาลงได้ อันนี้เป็นเทคนิคเรียกว่า ultrasound sensing มันมีการปล่อยคลื่น ultrasonic เนี่ยออกมารอบๆเครื่องนะครับ ฉะนั้นเครื่องจะรู้ถ้าเราเอามือมาใกล้ มันก็จะเตรียมนะครับที่จะ active ปุ่มที่เราอยากจะใช้นะครับ เปิดเสียงลดเสียงเนี่ยจะกดก็ได้ จะ tap เพื่อให้เสียงมาก็ได้นะครับ สมมติเพลงอยู่ ปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บ แต่คุณสามารถ Hey Google ลดเสียง Hey Google ลดเสียงที่สุด แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วที่ทีเด็ดคือหากเรามีลำโพงที่รองรับ Google Assistant หรือว่าลำโพงที่รองรับเทคโนโลยี Chromecast หลาย ๆ ตัวในบ้านนะครับ เราสามารถมาจัดกรุ๊ปลำโพงเข้าไปในแอป Google Home ได้ครับ ทีนี้พอเราจะสั่งเล่นเพลง เราสามารถสั่งเล่นทั้งกรุ๊ปลำโพงนี้ได้เลย เพื่อให้ดังพร้อมกันหมดทั้งบ้าน ว้าว ทีนี้เปิดเพลงเดียวกันกระหึ่ม และเมื่อเรากรุ๊ปลำโพงเข้าไว้ด้วยกันแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาแค่เสียงตึ้มตั้มอย่างเดียว เรายังคงใช้ความสามารถนี้ได้ด้วย Hey Google ประกาศว่าทุกคนในบ้านเรามาดูแบไต๋ด้วยกันนะ
ได้เลย จะประกาศข้อความเลยนะ
ทุกคนในบ้านเรามาดูแบไต๋ด้วยกันนะ สุดยอด อย่างนี้แม่เรียกทานข้าวก็สบายแล้วสิ แล้วสำหรับลูกค้า True คุณยังสามารถสั่งคำว่า โอเค Google คุยกับ True มะลิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ให้มะลิดูแลเรื่องอะไรดีคะ
สอบถามค่าบริการ สอบถามข้อมูลการใช้งาน หรือแนะนำแพ็กเกจได้อีกด้วยครับ ว้าว และถ้าหากคุณใช้กล่อง True ไอ ดี ที วี หรือ Inno Hybrid ของ True อยู่แล้ว คุณก็สามารถสั่งให้เปิดกล่องทีวีได้ด้วยนะครับ
โอเค เปิดกล่องอินโนไฮบริดพลัส
งานนี้ไม่ใช่แค่ True นำเข้ามาขาย แต่เรียกว่า True ทำการบ้านร่วมกับ Google มาดีจริง ๆ ครับ Google Nest Mini ทำงานผ่านสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ฉะนั้นแน่นอนมันต้องมีสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านที่ค่อนข้างครอบคลุมและดีพอสมควรจะสั่งงานได้ไหลลื่นไม่มีสะดุดนะผมให้ข้อสังเกตแบบนี้ครับ ถ้าคุณมีเราเตอร์หน้าตาแบบนี้ True Gigatech Router อันนี้ผมมั่นใจได้เลยว่าสัญญาณจะดีมาก ๆ เพราะว่า หก เสา โอ้โห แบ่งเป็น สอง คลื่นสัญญาณนะครับ สอง เสาแรกเป็นคลื่น สองจุดสี่ กิก ส่วนอีก สี่ เสาเป็นคลื่น ห้า กิก อันนี้ถือว่าเป็นคลื่นที่ปลอดโปร่งโล่งสบาย เอาไปใช้นะครับแบบนี้ และยุคนี้นะครับ ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านคุณรองรับ Google Assistant อ่าคุณก็สั่งผ่าน Google Nest Mini ได้โดยง่าย ไม่ต้องไปพูดกับมันโดยตรงนะครับ พูดผ่าน Nest Mini ให้มันสั่งงานต่อได้เลย อย่างนี้ฮะ ด้านข้างผมตอนนี้ นี่คือเครื่องฟอกอากาศเสี่ยวมี่นะครับ เอาเป็นว่าผมจะลองพูดลอยๆดูนะ Hey Google เปิดเครื่องฟอกอากาศ
โอเค กำลังเปิดเครื่องฟอกอากาศ
สุดยอดสิอย่างนี้ งั้นสั่งไฟ โคมไฟ แผงวงจรต่างๆ รวมไปถึงผ้าม่าน เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ Google Nest Mini เนี่ยสั่งได้ด้วย Google Assistant นะครับ โอ้โห ความดีงามมีหลายประการแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงข้อสังเกตบ้าง Google Nest Mini ตัวนี้นะครับ ให้ปลั๊กไฟนะ แม้ว่าสายจะยาวดีแต่เป็นแบบสองหัวนะครับ หัวกลมด้วย ฉะนั้นเวลาจะเสียบเข้าไปกับซ็อกเก็ตนี่คุณต้องหาตัวปลั๊กที่มันแข็งแรงหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่กุกกักไปมา ในขณะที่ รู สามจุดห้า มิล เหมือนจะใช่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือรูเสียบปลั๊ก ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดลำโพงตัวนี้คุณต้องการจะต่อออกไปยังลำโพงอื่นที่เสียงดีกว่าหรือขนาดใหญ่กว่า คุณจะต้องใช้มาตรฐานบลูทูธนะครับ ในนี้ยังมีบลูทูธ ฉะนั้นเมื่อคุณสั่งแล้ว แล้วมันเล่นเพลงแล้ว อยากจะไปสู่ลำโพงอื่น ก็ผ่านบลูทูธไปได้ ถ้าไม่มีบลูทูธก็ไปใช้ Google Chromecast Audio เสียบไปกับลำโพงนั้นก็จะคุยกันได้รู้เรื่องนะครับ ฉะนั้นนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งของคนที่ต้องการจะให้เสียงออกมาแล้วบึ้มบั้มจริงๆครับ รีวิวที่ดีต้องมี ราคาที่ True วางไว้กับการจัดจำหน่าย Google Nest Mini อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่แต่ สองพันสามร้อย มีทอน โอ้โห แต่มีโปรโมชั่นมาเพียบครับสำหรับลูกค้า True นะครับ ลูกค้าใหม่ True Move H แพ็กเกจ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว และถ้าคุณเป็นลูกค้าปัจจุบันของ True Online True Move H อยู่แล้วก็ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ส่วนลูกค้า True โดยทั่วไปถ้าอยากจะใช้ True Point ในการลดนะครับ สามร้อย True Point จะลดได้ สามร้อย บาท และปิดท้ายลูกค้า True Gigatech Fiber เน็ตบ้านแพ็กเกจ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป รับฟรีไปเลย ว้าว ถือว่างานนี้ True ทำการบ้านมาดีมากนะครับ กับการทำตลาด Google Nest Mini นะครับ ฉะนั้นเลือกได้ว่าจะซื้อหรือรับฟรี